สวัสดีครับนักเรียนที่เข้ามานะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่2นะครับ ก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของการทำเศษเกินนะครับ ในรูปจำนวนคละนะครับครูก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ วิธีการทำเนี่ยเราจะใช้วิธีการหารสั้นนะครับ ขอเขียนในรูป ใช้วิธีหารสั้น ใช้วิธีหารสั้น นักเรียนได้ลองทำหารสั้นบ้างหรือยังครับ เดี๋ยวครูจะได้สอนไปทีเดียวเลยนะครับครูยกตัวอย่างเช่น8 2หาร8เราก็จะท่องสูตรคูณว่า2อะไรได้8 2 1 2 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8นั่นก็แสดงว่า2หาร8ได้4เอาลองอีกตัวหนึ่งเช่น3หาร6เราก็จะท่องแม่3 3 1 3 3 2 6เราก็จะแสดงว่า3หาร6ได้2เพราะว่าเราท่อง3 2ได้6งงไหมไม่งงนะ3หาร6เลยได้2นะ โอเคเอาล่ะพอแค่นี้ทีนี้ มาดูต่อมานะครับครูก็จะเอามาใช้วิธีการเขียนเศษส่วนคละ นะครับก็จะได้ ครูก็จะตั้ง21นะครับหารด้วย12 12 1 12 12 2 24 24เกินและเราท่องให้ใกล้เคียงกับตัวเลขมากที่สุด ตัวเลขโจทย์มากที่สุด12 1ครั้งนะครับได้12แสดงว่าไม่ลงตัวพอดีใช่ไหมฉะนั้นจะเป็นเศษ12ลบ21เหลือเศษเท่าไหร่21ตั้งลบ12 1ลบ2ไม่ได้ยืมตัวหน้ามาเหลือ1ให้มา10บวกของ1บวกของเก่า1เป็น11ลบ2เหลือ9 1กับ1เป็น0เห็นไหม ฉะนั้นได้9เศษ9เห็นไหมมันไม่ลงตัว ถ้าลงตัวก็จะเป็นเศษ0เราไม่ใส่ อันนี้ไม่ลงตัวแล้วก็จะเขียนว่า ตอบ ตอบก็คือ ตอบ1ตอบเลขฮินดูอาราบิกนะไม่ใช่ตอบเลขไทย1เศษ9ส่วน12ตอบแบบนี้ ใครจะเขียนเลขไทยก็ได้ นะครับครูขอตอบเลขแบบนี้ละกัน ข้อต่อไปข้อที่2เราก็ตั้ง19 ตั้ง8หาร เราก็ท่องแม่8ให้ใกล้เคียงกับ19 8 1 8 8 2 16 8 3 24เกิน ได้8 2 16 16ไปลบ19เหลือเท่าไหร่เศษ19ตั้งลบ16 6ลบ9ลบ6เหลือ3 1ลบ1เป็น0เศษอะไรครับตอบเศษ3นะแล้วก็เขียน ตอบตอบ จำนวนค้า ลงตัวเลขอะไร2เขียน2ตรงกลาง เขียนเศษข้างบนเศษ3ส่วนตัวหารก็คือ8ได้ไหมครับถ้าพอได้นะ ต่อไปข้อที่3บ้างข้อ3ข้อ4มาดูข้อ3กัน ข้อที่3ตั้ง23เอา7หาร แม่7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28ได้แค่3นะ7 3 21เอาไปลบกับ23ตั้ง23ลบกับ21เหลือเท่าไหร่ เหลือ2แสดงว่าเศษอะไรครับ เศษ2เราก็เขียนต่อ ตอบว่า เอาจำนวนหน้ามาใส่ตรงกลางจำนวนเต็ม3ครั้ง ได้เศษเป็น2ส่วน7ได้ไหมได้ไหมได้นะ ทำข้อ4ให้อีกข้อนึงแล้วกันแถมให้ ตั้ง34เอา11หาร11 1 11 11 2 22 11 3 33 1 4 44ได้3ครั้ง ใช่ไหม11 3 33ลบกัน ลบ33เหลือ1แสดงว่าเศษเท่าไหร่ เศษ1ลบแล้วได้เศษ1ตอบนะครับ3ตรงกลาง3เศษ1ส่วน11นะตัวหารต้องอยู่ข้างล่างนะ เขาจะเรียกว่าตัวส่วน นะครับ ทีนี้ครูก็จะฝากการบ้านนะครับเป็นข้อ5กับข้อ6อยู่ในใบงานนักเรียน ให้นักเรียนไปทำเองนะครับ นะ ไว้ ไว้มาส่งนะครับคราวหน้านะครับข้อ5กับข้อ6นะ ขอไปอีกหน้านึง หน้าสุดท้ายอันนี้นะครับเขียนเศษ จำนวนค้าในรูปเศษเกิน ทีนี้เราจะทำกลับมาเศษเกินแล้ว ตะกี้ทำเศษเกินไปคะคราวนี้เราจะทำคะมาหาเศษเกิน ทำยังไง มาดูกัน ข้อ1นะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนคะที่กำหนดให้ในรูปของเศษเกิน1กับ1เศษ1ส่วน12ให้เรานำตัวล่าง สูตรก็คือเอาส่วน นะ ไปคูณจำนวนนับ จำนวนนับก็คือจำนวนหน้าแหละ เขียนว่าจำนวนหน้าแล้วกัน เสร็จแล้วก็บวกอะไรบวกเศษ แล้วก็ส่วนตัวเดิม ส่วนเหมือนเดิมส่วนอีกทีนึง เดี๋ยวเราลองดูนะงงไหมไม่งงนะ ลองดูโจทย์จะเข้าใจเอง1เศษ1ส่วน12ก็จะเขียน1เศษ1ส่วน12เท่ากับ ตัวส่วนไปคูณข้างหน้า12ไปคูณเลข1ข้างหน้าสุดเนี่ย12คูณ1บวกอะไร บวก1ตัวหลังนะ แล้วก็ส่วนตัว12เหมือนเดิม12คูณ1ได้12บวก1เป็น13ส่วนอะไรครับ12ยังพอได้นะถ้ายังไม่ได้มาดูต่ออีกทีนึง2เศษ3ส่วน8เอาตัวส่วน8ไปคูณตัวหน้า หน้าสุดคือเลขอะไรเลข2บวกอะไรต่อบวก3ส่วน อะไรส่วน8เหมือนเดิม8 2 16 16บวก3เป็น16บวก3เป็น19 19ส่วน8ถ้าคิดในใจได้นะนักเรียนไม่ต้องมาคิดอย่างนี้นะ เดี๋ยวครูจะคิดในใจให้ดู ข้อต่อมาครูคิดในใจให้ดูใครคิดในใจได้ให้ตอบเลยโอเคไหม มาดูข้อ3 2เศษ3ส่วน7คิดในใจเอา 7ไปคูณข้างหน้าส่วนไปคูณข้างหน้า7คูณ2 14 14บวก3เป็น17 17ส่วน7เห็นไหม ครูตอบได้เลย ใครคิดได้จะได้คำตอบเท่านี้เลยคนที่คิดไม่ได้หนูก็ต้องไปแสดงมา7คูณ2ใช่ไหม เสร็จแล้วบวกอะไรบวก3ส่วนอะไรครับส่วน7ใครที่คิดตรงนี้ไม่ได้ ก็ไปทำแบบนี้มา เห็นไหมครูได้ไวไหม มาอีกข้อนึง33 3เศษ3ส่วน11คิดในใจ11คูณ3ได้33 33บวก3เป็น36ส่วนอะไร11เห็นไหม ไวไหมไวกว่าไหมไวกว่า ถ้านักเรียนคิดไม่ได้นักเรียนก็ไปเขียนมา เขียนอะไร11คูณ3บวก3ส่วนอะไร ส่วน11นักเรียนก็ไปคิดแบบนี้แต่ถ้าใครคิดได้ไวนักเรียนก็ทำได้เลย เห็นไหม คณิตศาสตร์จะเป็นอย่างนี้แหละ ใครเก่งนะคนนั้นจะไว ทีนี้ก็ฝากการบ้านนะครับหน้านี้ก็คือข้อ5กับข้อ6ข้อ5กับข้อ6เหมือนกัน นะครับ ฝากเป็นการบ้านนักเรียนลองไปทำดูนะครับ เสร็จแล้วได้ไม่ได้ก็ส่งคำตอบมานะครับว่าได้เท่าไหร่ ใครทำได้ก็ส่งคำตอบมาว่าได้เท่าไหร่นะครับเผื่อมีรางวัลให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้คุณครูก็ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ